เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บ้านปูน2ชั้นนะครับกับราคาเพียงแค่ 650,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อไปแล้วยังมีเงินเหลือ ไปรีโนเวทบ้านได้ครับนี่ก็รีโนเวทหน่อยก็สวยเลยนะครับโครงสร้างหลักไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรม มีแค่พวกทาสีมุงกระเบื้องพวกภายนอกนะครับรูปลักษณ์ภายนอกครับอาจจะทาสีภายนอกภายในเปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนหลังคา หน่อยก็สวยแล้วนะครับพวกโครงสร้างหลักอะไรนี่ใช้ได้เลย นะครับปรับปรุงแค่สัก 20% ได้นะครับ ระบบต่างๆก็พร้อมใช้งานครับบ้าน2ชั้นนะครับบ้านปูน มี2ห้องนอนครับ3ห้องน้ำเลย มี1ห้องครัวสามารถจอดรถได้2คันมีพื้นที่ว่างด้านข้างด้วยต่อเติมได้เจ้าของขายเพราะว่าย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นนะครับ ย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแบบถาวรเลยครับไม่ได้กลับมาแล้ว ราคาขายเพียง 650,000 บาทเอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนครับหลังนี้ พื้นที่เยอะด้วยครับ72ตารางวาเลยนะครับพื้นที่เหลือๆนะครับราคาประมาณประเมินเดือนมกราปี64ครับประเมินให้อยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับนี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จครับย้ายอยู่อุดรก่อน นะครับก็ประเมินให้ 1,100,000 บาทเลย มีเงินเหลือครับกู้ได้เต็มจำนวนเพื่อไปต่อเติมรีโนเวทได้แบบสบายๆเลยนะครับ มีบริการเจ้าของติดต่อสินเชื่อให้ด้วยเจ้าของขายเองนะครับหลังนี้ไม่ผ่านนายหน้าครับทางเราเห็นบ้านสวยราคาถูกก็เลยมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีบ้านสวยราคาถูกให้ได้เลือกกันประจำทุกวันแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับอย่างหลังนี้ครับถูกมากเลยรีโนเวทหน่อยสวยเลยครับ บ้านปูน2ชั้น กับพื้นที่72ตารางวาเปิดมาที่ 650,000 บาทเท่านั้นเอง ตัวบ้านก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ บ้านเจ้าของสร้างเอง บรรยากาศโดยรอบก็ร่มรื่นนะครับมีชุมชนไม่แออัดไม่วุ่นวาย แปลงนี้อยู่หนองม่วงไข่นะครับจังหวัดแพร่สนใจนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ